วันนี้ยังคงมีการส่งเหยื่อของกลุ่มสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์จากฝั่งประเทศเมียนมาข้ามมาฝั่งไทยในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะก็เป็นทั้งชาวจีนและก็ชาวเคนยารวมเกือบสองร้อยคนค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนำชาวต่างชาติสัญชาติเคนยาแบ่งเป็นชายสามสิบคนหญิงสิบแปดคนนะคะเป็นเหยื่อสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบและบันทึกประวัติรวมทั้งการตรวจสุขภาพของหน่วยงานสาธารณสุขบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองบ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หลังจากที่รับตัวจากเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาข้ามมาฝั่งไทย สำหรับชาวเคนยาหลังผ่านกระบวนการคัดกรองก็ถูกส่งตัวขึ้นรถบัสเดินทางต่อไปที่สนามบินสุวรรณภูมิขึ้นเครื่องบินกลับประเทศนะคะ ขณะเดียวกันก็มีการส่งชาวจีนกลับอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนทางการจีนใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำเดินทางมารอรับที่สนามบินแม่สอด สำหรับชาวจีนถูกส่งกลับต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะคะตลอดสามวันก็คือ ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมส่งชาวจีนกลับรวมแล้วเก้าร้อยแปดคน ล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งประสานงานรับตัวชาวต่างชาติกลุ่มที่เป็นหญิงตั้งครรภ์สิบสองคนที่อยู่ในความดูแลของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า บี จี เอฟ และกองกำลังกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ ที่ข้ามมาฝั่งไทยก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังเดือดร้อนแล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพค่ะ